สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสด ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนธันวาคม 2567 นะคะ ชาวธาตุดินค่ะได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนค่ะ ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นใหม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรที่เป็นคนโสดนะคะ และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องคนโสดชาวธาตุดินเช่นเดียวกันค่ะ คนโสดที่จะดูคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นคนโสดที่โสดสนิทเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนโสดที่มีคนคุย แต่ยังไม่มีสถานะก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่า energy มันตรงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายเป็นคนโสดนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Empress ไพ่ Judgment ค่ะ ไพ่ Temperance นะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วยค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับ ชาววันศุกร์มีชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขานะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ คนโสดราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุเนาะตามหน้าไพ่เบื้องต้นนะคะ ที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโสดในถึงทุกวันนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า คุณอาจจะ เลิกรานะคะ กับคนไกลแบบนี้ก็ได้เนาะกับคนไกลคนที่มามาหายหายมามาไปไปอะไรประมาณนี้ไม่สม่ำเสมอนะคะ รักรักเลิกเลิกบ้างนะคะ เข้ามาเล่นเล่นบ้างนะคะ คุณไม่เจอคนที่ จริงจังจริงใจเลยเนาะก็เลยทำให้คุณ ตัดสินใจที่จะรักตัวเองดีกว่านะคะรักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวันเนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ที่เป็นคนโสดเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ค่ะสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่เป็นคนโสดในช่วงเดือนธันวาคม 2567 เป็นอย่างไรนะคะ มีโอกาสไหมที่คุณจะสละโสด แบบนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่7เหรียญค่ะ เป็นไพ่ Strength นะคะ เป็นไพ่ Lover ค่ะ และเป็นไพ่2ไม้เท้าชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่เป็นคนโสดนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะชาวธาตุดินคนโสดบางคนอาจจะไปถูกใจใครสักคนนึงก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการแอบชอบแอบรัก คุณอาจจะไปชอบอาจจะไปแอบชอบแอบรักใครสักคนนึงหรือใครสักคนนึงอาจจะมาแอบชอบแอบรักคุณก็ได้นะคะหรืออีกสถานการณ์หนึ่งอาจจะมีคนเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาก็ได้เช่นเดียวกัน ดูท่าทางกล้าๆกลัวๆนะคะยังไม่ 100% อะไรประมาณนี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะ ยังไม่จริงจังกับความรักยังไม่โฟกัสขนาดนั้นนะคะเหมือนกับว่าโอเคมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณโฟกัสเรื่องของตัวเองนะคะโฟกัสอนาคตของตัวเองเดินทางท่องเที่ยวหาความสุขให้ตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือบรรยากาศความรักความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะในช่วงเดือนธันวาคม 2567 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่มีคนคิดถึงนะคะไม่ว่าคนคนนั้นนะคะจะคุยมานานแล้วหรือว่าเพิ่งคุยกันหรือว่าทำความรู้จักกันเบื้องต้นนะคะแต่ยังไม่มีสถานะนะเพิ่งคุยกันอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไรนะคะขอดูของชาวธาตุดินคนโสดก่อนนะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่เป็นคนโสดค่ะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะคนที่ยังไม่ชัดเจนนั่นแหละเนาะมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่1เหรียญค่ะ ไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่3ดาบค่ะ และเป็นไพ่10ถ้วยชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่เป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ถามว่าคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้เอาจริงๆแล้วคุณค่อนข้างที่จะพิจารณาคนคนนี้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะคุณให้โอกาสคนคนนี้อยู่นะคะในการทำความรู้จักกันนะคะบางคนอาจจะ มาจาก แบบเขาเรียกว่าเพื่อนพ่อเพื่อนแม่อะไรประมาณนี้แนะนำให้รู้จักอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็กๆอะไรประมาณนี้แล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโตพอกลับมา เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้คุยกันอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจกับคนคนนี้สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เนาะกว่าจะรักตัวเองได้จนถึงทุกวันนี้นะคะมันก็ยากลำบากพอสมควรเนาะคุณก็เลยอยากจะดูคนคนนี้ไปก่อนไม่ได้อยากจะรีบร้อนอะไรนะคะหรือคุณก็อาจจะคิดว่าคนคนนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่ดูดีดู เจ้าชู้หรือเปล่ามีคนเข้ามาเยอะแยะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้คุณอยากจะลองดูไปก่อนนะคะไม่ได้จะรีบร้อนอะไรด้วยไพ่ควีนถือเหรียญนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าคนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คิดถึงนะคะคนคนนั้นคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่9ดาบ ไพ่ชาริออตค่ะ ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะมี ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะมีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะมีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณเขาค่อนข้างที่จะ คิดเยอะคิดมากเหมือนกันนะ เหมือนกับตัวเขาอะค่ะอยากทำความรู้จักกับคุณใจนึงก็ กล้าอีกใจนึงก็กลัวๆนึกออกปะนะคะแต่เขาดูกล้าๆกลัวๆเขาดูยังไม่ได้มีท่าทีที่จะ take action ใดๆเหมือนกับตัวเขารอดูสถานการณ์ก่อนรอดูคุณก่อนว่าคุณจะแบบมี react อะไรหรือเปล่าก่อนที่จะแบบเดินหน้าเข้าหาอะไรประมาณนี้ค่ะเขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากนะคะว่าคุณจะชอบเขาไหมหรือว่าคุณจะแบบมองเขาในแง่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะค่อนข้างที่จะแคร์นะคะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของ คนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรกับคนที่คุณคิดถึงนะคะเป็นความรู้สึกที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้นะคะเป็น vice versa ได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ ควีนถือไม้เท้าค่ะ ไพ่5เหรียญนะคะ ไพ่คิงถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ The Fool นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ น่าจะเขาเรียกว่าอะไรสถานะอะค่ะน่าจะยังไม่ได้คืบหน้ามากไปกว่านี้ หมายถึงว่านะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่คุยอยู่อะค่ะ ไม่ได้คืบหน้าไป แต่ว่าเขาจะมีความพยายามนะคะ จะมีคนพยายามเข้าหาชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ขอคำแนะนำค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ไพ่ The Magician นะคะ ไพ่ Justice ค่ะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดนะคะ และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในส่วนของไพ่ทาโร่ที่ให้คำแนะนำไพ่บอกว่าลองให้โอกาสตัวเองดูค่ะ เปิดใจเริ่มต้นที่จะพูดคุยทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งถ้าหากว่ามันเขาเรียกว่าอะไรปลายทางความสัมพันธ์อะ ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันใช่ก็ถือว่าคุณได้เจอ คนดีๆสักคนที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะ ลองเปิดใจดูเนาะชาวธาตุดิน เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะใหม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ